สวัสดีครับน้องๆ เพื่อนๆหลานๆ ก็คลิปนี้ก็จะมา ทำ แผง เปโซ่ของไลท์นะครับ ผมทำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนเดิมครับแค่ใส่ไปอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ก็ไปแตะที่ ไลท์ครับเอาไปจับที่ไลท์นะผม เจาะน็อตไว้แล้ว เดี๋ยวผมว่าจะทำให้ครบแล้วก็ประกอบเป็นเซตไปเลยแล้วก็ค่อยมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ต่อเป็นเปโซ่2อันก็เหมือนเดิมครับบวกก็ เดี๋ยวบวกผมมาไว้ข้างไอ สัญลักษณ์มันเอามาอยู่ข้างหลังนี่ครับก็เห็นอยู่ บวก2ฝั่งข้างนอก นี่ครับตามสีเลย บวก2ฝั่งข้างนอกข้างใน ลบ แล้วก็ พอต่อไลท์ก็ สายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็เสียบไลท์ นี่ครับก็เป็นไลท์ละ แล้วคราวนี้ อย่างช่องของ ทอม1ทอม2อะไรพวกนี้ทอม3ทอม4ผมก็จะเอาไว้อย่างละ 2หมดเลย คือเส้นเดียวเนี่ยเสียบออกมา2อย่าง2อัน นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมาเสียบนี่2อัน แต่ผมไม่ได้ต่อเปโซ่ไว้ นี่ครับไออันที่ทำไปเมื่อคลิปที่แล้ว นี่เราก็มาเสียบนี่เลย แล้วก็ไปเสียบที่ทอม 1ทอม2อย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็แยกไปที่ทอม1ตัวนี้ก็แยกไปที่ทอม2มันก็จะสะดวกขึ้นคือหมายความว่าบางทีนะถ้าเกิดเอาไปแปะกับ ไอกองที่ผมว่านะ ถังสีพวกอะไรพวกเนี้ย ที่มันไม่มีฟองน้ำรองอยู่ข้างบนเหมือนกองของผมเนี่ย มันมี เป็นไปได้ที่ไอตัวเนี้ย มันจะแตกอะครับไอตรงขาวๆเนี่ย มันจะแตกไปเลย พอแตกแล้วเสียงมันก็จะไม่ดีครับถึงเอามาบัดกรีใหม่ก็เสียงไม่ดี ก็เลยทำไปแบบ ไม่ต้องต่ออะไรเลย แค่ไปถึงก็ เอาเสียบ แล้วถ้าเปโซ่ขาดเปโซ่แตก ก็ถอดได้เลยไม่ต้องไปบัดกรี ส่วนไอ้ฟองน้ำที่ผมทำอยู่นั่นมันเป็นฟองน้ำที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่ามันเขาเอาบรรจุ ของมา ของที่ว่ากระเทือนไม่ได้มันจะเป็นมันก็ไม่ใช่โฟมนะครับมันเป็นเหมือนฟองน้ำอ่ะ มันไม่ใช่โฟมอ่ะ แล้วเดี๋ยวไอ้คลิปที่ต่อเปโซ่นะครับผมว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนเพราะว่าน้องๆก็น่าจะเข้าใจแล้ว หรือถ้าใครอยากจะทำเอง ก็มาขอ วงจรผมได้ผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นลายวงจรนะถ้าจะไปกัดปริ้นเองหรือว่าจะให้ผมสอนกัดปริ้นอีก ก็คอมเมนต์มาจะให้ผมสอนกัดปริ้นให้ดู และที่ผมกัดเนี่ยง่ายกว่าของฝรั่งมากเลยผมกัดแบบไม่ได้ใช้เตารีดนะไม่ได้ใช้เตารีดไม่ได้ใช้น้ำยา ใช้แค่ น้ำยา เขาเรียกอะไรนะน้ำยาล้างเล็บ แค่อย่างเดียวนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าจะทำเป็น ตัว volume ครับ volume ที่ว่าตัว hi-hat นะถ้าไม่เป็น volume ก็จะทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดผมจะลองหาวิธีดูและจะทำให้น้องๆได้ดูกันแล้วก็จะได้เอาไปใช้ มันจะทำให้ง่ายๆที่สุดนะครับจะพยายามให้น้องๆหลานๆเนี่ยทำง่ายที่สุดแล้วก็ให้ใช้ได้ ครับคลิปนี้ผมว่า แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าผมจะเอา ทำ volume เป็น hi-hat หรือว่าจะทำเป็นสวิตช์ มันยังมีอีกหลายอย่างที่จะทำให้ดูที่ว่าผมคิดจะทำนะคือตัว จับแฉหยุดอีกผมก็ว่าจะใช้สวิตช์นะเดี๋ยวผมจะหาสวิตช์กดปล่อยมาทำ แล้วก็มาติดแผงแบบเนี้ย แล้วก็ไปติดไว้ที่ ใต้ฉาบใต้แฉที่เราจะตีครับเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีดูก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไป น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นทำ hi-hat วิธีอื่น ที่ไม่ใช่เซ็นเซอร์เนี่ยครับ ครับคลิปนี้ผมว่าแค่นี้ครับสวัสดีครับ